ตำหนิผู้อื่นได้โดยธรรมโดยวินัย <laughs> ไม่ใช่ว่าตำหนิกันไม่ได้ นี้เป็นสิ่งที่นักภาวนาเราเข้าใจยังไม่ถูก โวหารที่ว่าผู้รู้ไม่ติ นี่ใช้ไม่ได้ ยิ่งเป็นผู้รู้นั่นย่อมติผู้อื่นโดยธรรมโดยวินัย พระพุทธเจ้าก็เป็นอยู่โดยการนี้ พระองค์ทรงติคนที่ทำผิด โดยความผิด เมื่อผิด ท่านติโดยความผิด ผู้กระทำผิดยอมรับผิดและแก้ตัวใหม่ นี้คือธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า <laughs> เออ นี่กลับเป็นการปกป้องกิเลสของตัวเอง บอกว่า ผู้รู้ไม่ติ คือไม่ยอมให้คนอื่นตินั่นเอง อ่ะ ติได้แต่ติโดยธรรมโดยวินัย ไม่ใช่ติส่งเดชได้ ถ้าติส่งเดชนั่นเป็นเรื่องของคนพาล ฮะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในเรื่องของการ ตำหนิเนี่ยว่า ถ้าบัณฑิต ถ้าบัณฑิตผู้มีธรรม ผู้รู้ธรรมรู้วินัยติเราเนี่ย เราควรพิจารณา แต่ถ้าคนพาลผู้ไม่รู้ธรรมรู้วินัยมาติเราเนี่ย ให้ปล่อยผ่านไป แล้วกรณีเมื่อมีผู้มากล่าวหาเรา โดยไม่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เราชี้แจงได้ เห็นไหม นี่คือหลักการแห่งพระศาสนา นี่คือหลักการของ บัณฑิต เราจึงพากันหลงเข้าใจผิดการปล่อยวางเป็นการที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ ไม่ทำอะไรเลย ไม่แก้ไขอะไรเลย ไม่แก้ต่างอะไรเลย นั้นไม่ใช่ แต่เป็นการแก้ไขแก้ต่างโดยอรรถโดยธรรม นะ เราจึง โอ้ พากัน <laughs> ท่านผู้รู้ทั้งหลาย
ว่าสมยิ่งแล้วว่าสมแก้วเมืองว่าสมลือเรื่องเรื่องเหลื่อมบ่แป้วว่าสมยิ่งแก้วการ